สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ช่องเจ๊ตังคนภูไท channel นะคะ วันนี้เราก็จะมา แชร์การดัดผมนะคะ ก่อนที่เราจะดัดผมนะคะ เราก็จะต้อง ทำการซอยผมก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าผมลูกค้ายาวนะคะ เราก็จะซอยผมก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะเริ่มซอยผมเลยนะคะ ก็คือจากด้าน หน้านะคะ เอาเกณฑ์ความยาวที่ลูกค้าต้องการนะคะ ซอยด้านหน้าให้เสร็จก่อน ด้านหน้าข้างบนแล้วก็ทั้งสองข้างนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาซอยด้านหลังกันนะคะ หลังจากที่เราซอยด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแบ่งชั้นผมเป็นชั้นๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาซอยด้านหลังนะคะ ตามที่ความยาวนะคะ ความสวยงามแล้วก็ตามความเหมาะสมนะคะ ก่อนที่เราจะดัดผมนะคะ เราก็ จะ ความยาวที่ตีนผมจะอยู่ระหว่างประมาณ1เซนครึ่งนะคะ ตีนผมเราก็ไล่ระดับมาเรื่อยๆค่ะ จนถึงชั้นสุดท้ายนี่ก็ ขอโทษค่ะ ชั้นแรกนะคะ ตีนผมจะอยู่ที่ประมาณ1นิ้วครึ่งนะคะ เพราะว่า1นิ้วครึ่งก็คือจะม้วนแกนอันเล็กแกนสุดท้ายได้พอดีนะคะ แล้วก็จะไล่ลำดับมาเรื่อยๆนะคะ ความยาวสุดของเส้นผมก็จะอยู่ประมาณ 3 นิ้วครึ่ง 4 นิ้วนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบสั้นชอบยาวนะคะ อันนี้ลูกค้าก็ไม่ต้องการสั้นหรือยาวมากเท่าไหร่นะคะ ก็ให้ช่างกำหนดตามความเหมาะสมความพอดีนะคะ เดี๋ยวเราหลังจากที่เราซอยเสร็จแล้วนะคะ เราก็ จะใส่น้ำยาให้ทั่วหัวก่อนนะคะ ใส่น้ำยาทั่วหัวแล้วก็เราจะม้วนแกนแรกก็คือ ตรงหน้าผากนะคะ แกนแรกก็คือจะไล่จากหน้าผากแล้วก็ไล่มาด้านหลังไปเรื่อยๆนะคะ เป็นแกนที่1 แกนที่2 แกนที่3 ไล่ระดับไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงแกนสุดท้ายนะคะ ไล่ระดับแกนด้วยนะคะ เวลาเราม้วนแกนนะคะ เราก็จะให้ เราจะหวีผมให้เรียงเส้นนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ผ้า ใช้กระดาษรองนะคะ ก็จะใช้กระดาษรองนะคะ รอง ชั้นแรกแล้วก็ชั้น2นะคะ อย่าให้ผมมันพับกันนะคะ เวลาเราม้วนผมลอนผมจะได้ออกมาสวยนะคะ อันลอนที่เราม้วนวันนี้นะคะ ก็เป็นลอนเล็กนะคะ เพราะว่าผู้สูงอายุอยู่ต่างจังหวัดนะคะ จะชอบดัดแบบหยิกๆมากนะคะ ก็คือจะวันนี้จะใช้แกนนี้นะคะ ถ้าอยู่ในเมืองนะคะ อยู่ในกรุงเทพนะคะ ที่เจ๊ตังเคยอยู่ เขาก็จะดัดลอนใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะ แต่ทางต่างจังหวัดเราก็จะใช้แกนเล็กนะคะ เล็กกลางใหญ่กลางเล็กนะคะ ใหญ่ก็จะมีอยู่หน้าผากแล้วก็ไล่ๆมาเรื่อยๆนะคะ จะใช้แกนอยู่ประมาณ 4 ระดับนะคะ วันนี้นะคะ โอเคค่ะ เราก็ไล่จากแกนแรกก็คือหน้าผากไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วก็มาดัดซ้ายขวานะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ นี่คือที่เราดัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูนะคะ เวลาดัดเสร็จก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ หลังจากที่เราดัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาชโลมน้ำยาอีกรอบนะคะ หลังจากเราม้วนแกนดัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะชโลมน้ำยาดัดนะคะ ให้ทั่วหัวนะคะ ทั้งหัวนะคะ เริ่มจากแกนแรกนะคะ ด้านล่างนะคะ ไล่ไปจนถึงด้านบนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้หมวกคลุมนะคะ ใช้หมวกคลุมพลาสติกนะคะ แล้วก็เราก็จะทิ้งไว้นะคะ ประมาณสัก 30 นาทีหรือว่า 1 ชั่วโมงก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เราดัดเย็นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาแกะดูว่าผมเรามันหยิกหรือยังนะคะ ถ้ามันหยิกแล้วนะคะ เราก็จะมาชโลมน้ำยาโกรกอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 30 นาทีนะคะ เสร็จแล้วก็แกะแกนนะคะ แล้วก็ล้างออกนะคะ เพื่อนๆ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ในวิธีขั้นตอนการม้วนแกนดัดผมนะคะ